สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับกีฬาฟุตบอลประเพณีรักเมืองไทยจัดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับของสองสถาบันก็คือวปอและสถาบันพระปกเกล้าครับเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์เรื่องของความสมานสามัคคีและความปรองดองสมานฉันท์ครับวันนี้ผมไม่รอช้าครับแขกรับเชิญสำคัญสองท่านที่จะมาพูดคุยกับเราวันนี้ท่านแรกครับต้องขอต้อนรับท่านพันเอกณัฐ ศรีอินทร์นะครับประธานฝ่ายกีฬาวปอ65ครับสวัสดีครับพี่ณัฐ
สวัสดีครับพี่ปูครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อีกท่านหนึ่งครับท่านดร.วิกร ภูวพัฒน์นะครับพี่หลังครับประธานฝ่ายจัดการแข่งขันของสถาบันพระปกเกล้าครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยวันที่อัดรายการอยู่เนี่ยนะครับหมาดๆเลยเมื่อช่วงเช้าเพิ่งมีการแถลงข่าว
ใช่
ฟุตบอลประวัติศาสตร์
ครับ
เอาความเป็นมาเป็นไปก่อนนะฮะต้องให้พี่ณัฐเล่าแหละครับว่าเอ๊ะแนวความคิดนี้มันมาอย่างไง
นะ ครับ การแข่งขันฟุตบอลประเพณีรักเมืองไทยเนี่ยเกิดจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราซึ่ง
ครับ
ท่านเป็น ศิษย์เก่าของทั้งสองสถาบัน
อืม
ศิษย์เก่าวปอศิษย์เก่าพระปกเกล้าท่านมองเห็นว่าสถาบันเราทั้งสองสถาบันเนี่ย
อืม
เป็นสถาบันชั้นสูงซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้ง
ครับ
ทั่วประเทศเนี่ยเข้าไปศึกษาอยู่ในสองสถาบันนี้
อืม
ทีนี้การที่จะเอาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยได้มารู้จักกัน
ครับ
มาพูดคุยพบปะกันน่าจะต้องมีกิจกรรมอะไรสักอย่างเป็นสื่อกลาง
เพื่อจะเชื่อม ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่มันรวมคนหมู่มากมาได้
อืม
ก็คิดว่าฟุตบอลน่าจะเหมาะสมสุดเพราะนอกจาก
ครับ
จะมีผู้เล่นในสนามก็จะมีกองเชียร์
กองเชียร์
และมีกิจกรรมอื่นเช่นพาเหรดมีการแสดงอะไรมาประกอบด้วย
ครับอืม
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะเอาฟุตบอลถึงแม้เราจะอายุ
อืม
ไม่ใช่วัยรุ่นนะแต่ก็เล่นแบบอาวุโสออกกำลังกาย
ครับ อืม อืมอืม
ก็เอาฟุตบอลมาเป็น เครื่องมือเชื่อมระหว่างสองสถาบันเรา
ครับ ครับ
ครับ
หลายท่านอาจจะยังสงสัยนะครับว่าสองสถาบันนี้นะครับความสำคัญในหลักสูตรนั้นเขาเป็นอย่างไรต้องเริ่มจากพี่หลังก่อน
ครับ
ให้พี่หลังอธิบายให้ฟังว่าสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับ สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นหลักสูตรที่เน้น ในเรื่องการเมืองการปกครอง
ครับอืม
ในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ อืม
นะครับในหลักสูตรของพระปกเกล้าเนี่ยจริงๆมันมีหลักสูตรพื้นฐานทั่วไป
อืม
ชั้นกลางแล้วก็ชั้นสูง
อืม ครับอืม
นะครับผมจะลงรายละเอียดในชั้นสูงเพราะว่า
ครับครับ
ในหลักสูตรชั้นสูงเนี่ยจะเป็นหลักสูตรหลัก
อืม
ซึ่งมี4หลักสูตร
อืม
นะครับเพื่อเราจะดึงมาเพื่อใช้ในงาน
อืม
ของงานครั้งนี้แต่ใน 4หลักสูตรก็จะประกอบด้วยหลักสูตรปปล
อืม ครับอืม
นะครับหลักสูตรปสส
อืม
หลักสูตรปลม
ครับ
แล้วก็หลักสูตร4ส
ครับ
ใน4หลักสูตรเนี่ยจะเน้นโดยภาพรวมก็คือ
อืม
การบริหารเศรษฐกิจเน้นเรื่องการเมืองการปกครอง
อืม ครับ
รู้เรื่องระบบของการเลือกตั้งอะไรต่างๆเรื่องของประชาธิปไตยถูกต้องครับ
เรื่องของประชาธิปไตย อืมโอ้โหน่าสนใจฮะ
แล้วในโอกาสนี้อย่างที่พี่ณัฐได้
ครับ ครับ
กล่าวไปก็คือว่าในการแข่งขันครั้งนี้มองกันว่าในวปอเนี่ยหรือวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
ครับ
เขาก็จะเน้นในเรื่องของความมั่นคง
อา
ขณะที่สถาบันพระปกเกล้าเราจะเน้นเรื่องการเมืองการปกครอง
ครับอืม
เลยมีโอกาสที่จะเข้ามาเชื่อมกัน
อา
นะครับแล้วก็นักศึกษาเนี่ย
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้บางท่านเนี่ยก็เคยไปเรียนวปอ
ครับอืม
วปอ บางท่านก็เรียนพระปกเกล้า
อืมอืม
จริงๆมันก็รู้จักกันในเบื้องต้นแต่ว่า
อืมอืม
เราก็ถือว่างานนี้เราจะจัดให้ เป็นประเพณีต่อไปนะครับ
ครับจะเริ่มจุดเริ่มต้นครั้งประวัติศาสตร์สำคัญและจะเป็นประเพณีต่อไป
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับอ้าวในส่วนของพี่ณัฐครับวปอหลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับ
นะ
ทำอะไรหลักสูตรนี้นะครับ
ครับวปอหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรครับก็เป็น หลักสูตรหนึ่งที่ นำ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจ
ครับ
หรือผู้แทนจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆรัฐวิสาหกิจหรือแม้แต่ภาคเอกชน
อืมอืม อืม ครับ
มาเรียนร่วมกัน
อืม
วิชาหลักที่เราเน้นก็คือเป็นวิชาด้านความมั่นคง
ครับอืม
ความมั่นคงบางคนฟังแล้วอาจจะบอกว่าเอ๊ะเกี่ยวกับทหาร
อา
ซึ่งในข้อเท็จจริงมันไม่ใช่เกี่ยวกับทหารอย่างเดียวใช่มาทางการทหารด้านเศรษฐกิจด้านสังคม
มีหลายมิติมากกว่านั้นอืม ครับ อืม
ด้านการเมือง
อืม
หรือแม้แต่ด้านอื่นๆเทคโนโลยีอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เอาผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในทุกวงการมาเรียนร่วมกันได้รู้จักการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนำมาซึ่งการ
ครับ อืมอืม ครับ อ๋อ
brainstorming หรือกำหนดแนวทางในการที่จะร่วมกันพัฒนาประเทศต่อไปครับ
ครับ ครับ โอ้โฮเล่าให้ฟังแบบนี้พอมองเห็นภาพเลยว่าทั้งสองหลักสูตรนะฮะของสองสถาบันเนี่ยพระปกเกล้าวปอเนี่ย เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศเลยนะฮะ
ครับครับ
ครับ
เรื่องของประชาธิปไตยเรื่องของความมั่นคงของชาตินะครับ
ครับ
เห็นผลแล้วครับว่าจำเป็นจะต้องรวมกันเป็นปึกแผ่น
ครับครับ
ครับ
แล้วก็มีความปรองดองมีความสมานฉันท์
ครับ
ครับ
เมื่อช่วงเช้ามีการจัดแถลงข่าวผมแอบเห็นภาพมาแล้วเดี๋ยวทีมงานจะนำมาให้ชมไปพร้อมกันว่าบรรยากาศเนี่ยโอ้มีบิ๊กทางด้านกีฬามาร่วมแถลงข่าวด้วยเดี๋ยวให้พี่นัทเล่าให้ฟังก่อนนะฮะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ บรรยากาศเมื่อเช้าเราแถลงข่าวที่สโมสรราชพฤกษ์ครับ
ครับ
ก็มีศิษย์เก่าของทั้งสองสถาบันศิษย์ปัจจุบันของทั้งสองสถาบันมาร่วมกัน
อืม ครับ
นะครับนำโดยท่านบิ๊กแป๊ะ ท่านธีรชัยวุฒิธรรมซึ่งท่านรับหน้าที่เป็นประธานอำนวยการจัดการแข่งขันในคราวนี้แล้วก็จะมีทางฝ่ายวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรก็มีผอ.
ครับ อ๋อ เออ ครับ ครับ
ท่านมาเองทางฝ่ายสถาบันพระปกเกล้าก็มีเลขาธิการ
อืม
สถาบันพระปกเกล้ามาเองแล้วก็
ครับ
มี ทีมฟุตบอล2ทีม
อืม
นะเราก็จะมีทีมฝ่ายละ2ทีมคือทีม junior ทีม
ครับ
senior
ครับ
มีผู้ฝึกสอน
อืม
ของแต่ละฝ่ายฝั่งพระปกเกล้าเรา
อืม
ฝั่งพระปกเกล้าก็จะมีมิดฟิลด์เท้าช่างทอง
อืม
อดีตดาราเอเชีย
โอ้โห
เฉลิมวุฒิสง่าพล
อืม นี
ครับ
่
ฝั่ง
เออ
วปอ.เรา
ครับ
ก็ไม่น้อยหน้าเราก็ไปเชิญ
รูปหล่อแล้วกันนะคนนี้ <laughs> เออ
พี่ตุ๊ก เพชรฆาตหน้าหยกปิยพงษ์ปีอ่อนมาเป็นโค้ชของเรามาเป็นผู้ฝึกสอนของเรา
นี่โอ้ นี่ ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ธรรมดาระดับนะครับต้องบอกว่า top ทั้งนั้นเลยนะครับนะ
ใช่ แม้แต่ผู้ตัดสินก็เป็น
เป็นใครฮะ
อดีตผู้ตัดสินฟีฟ่าซึ่งไปตัดสินบอลโลกมาแล้วอย่างนี้เป็นต้น
เออ อืมโอ้ นี่คือบรรยากาศนะครับ ผมเห็นเนี่ยนะฮะของพี่หลังเนี่ยรู้สึกจะคนจะมาร่วมแถลงข่าวเนี่ยสีเขียวกันเลยนะฮะ
ครับ
พี่เกณฑ์กันมายังไงฮะ
<laughs> คือต้องบอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยทางวปอเชิญเราเพราะว่าปีนี้วปอเป็นเจ้าภาพ
อ่า โอ
แล้วก็เชิญ้เราเนี่ยคือหลักสูตรเราหลักสูตรหลักเนี่ยคือหลักสูตรปปล
เออ ครับ
นะครับแต่คนของเราเนี่ยเรียนน้อยกว่าคือปปลเราเนี่ยประมาณ140ถึง150
มาข่มเขาว่างั้นเถอะ
แต่ว่าครั้งเนี้ยเราถือโอกาสว่าเอา4หลักสูตรหลัก
อ๋อ
มา
อ๋อ
พอ4หลักสูตรปั๊บเราก็อาจจะได้เปรียบหน่อย
อืมอืม เออ
อย่างผู้ชมครั้งนี้เราก็อาจจะเยอะสักนิดนึง
ครับ
นะครับ
ครับผู้ชมครับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลประวัติศาสตร์ครั้งนี้ครับผมอยากจะให้เห็นภาพ เป็นแนวเดียวกับฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เลยประมาณอารมณ์ประมาณนั้นนะครับมีการแข่งขันแบ่งออกเป็น2ประเภท
ครับครับ นะ
ที่ผมทราบข้อมูลมามี junior กับนะ senior แบ่งกันยังไงพี่นัท
ครับแบ่งที่ช่วงอายุ
อืม
ก็คือหลักๆก็แบ่งที่55 55ลงมาเป็น junior
ครับ
มากกว่า55เป็น senior
อืมอืมอืม
อายุสูงสุด72ปีครับ
ว้าวโอ้โหน่าสนใจเออเออเออ
72แต่
แล้วเวลาการแข่งขันเนี่ยแบ่ง quarter กันยังไง
แบ่งเป็น3 quarter
3 quarter นะฮะ
quarter ละ25นาที
อืมอืมเปลี่ยนตัวได้ตลอด
เปลี่ยนตัวได้ตลอด
โอ้
ครับ
นะครับนี่คือรูปแบบการแข่งขันนะอ้าวทีนี้มาดูเรื่องการเตรียมตัว
ครับ
ของพี่เนี่ยผมได้ข่าวแว่วๆนะซุ่มซ้อมมานะเก็บตัวไม่ธรรมดานะและบ่นว่าทหารก็แข็งแรงนะพี่ก็ไม่ธรรมดาพี่เตรียมแผนยังไง
ครับ คือพวกเราคุยกันแล้วก็มองว่าโหทหารนี้แต่ละท่านดูอย่างพี่นัทเนี่ยหุ่นเฟี้ยวร่างกายแข็งแรง
<laughs>
เราก็เลยต้องมาซ้อมร่างกายหน่อยก็เลยนัดซ้อมกันทุกอาทิตย์
เออ ทุกอาทิตย์เลยเหรอ
สำหรับนักกีฬานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราถนัดเนี่ยคืองานการพวกการแสดงพาเหรด
โอ้ เออเออเออ อืม
เพราะว่าเราสาวๆเราจะเยอะกว่า
อืม โอ
นะฮะเราก็จะไปเน้นตรงนั้น
้ พี่นัท พี่หลังกำลังจะบอกว่านอกจากไปชมกีฬาแล้วเนี่ยยังมีขบวนพาเหรดยังมีกองเชียร์
ครับ
มีการแสดง
มีการแสดง
การแสดงด้วยน่าส
อ่า
ผมว่าไฮไลท์ของการจัดงานครั้งนี้
นใจ อ่า
มันไม่ใช่เรื่องกีฬาเพราะว่ายังไงแพ้ชนะเราไม่ได้ซีเรียสกัน
อ่า
ครับ
เราเน้นความสำคัญ
อืม
เน้นความสัมพันธ์
เอาพี่เตรียมอะไรบ้างในฝั่งพี่เดี๋ยวผมได้
ของเราเนี่ยได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องงานพาเลส
อืม
นะครับของวปอ
มันจะอลังการขนาดไหน
โอ้โหอันนี้ต้องอุบไว้ก่อนนะฮะเ
นั่นไง
อ่า
ดี๋ยวต้องรอวันที่26นะครับเราไปชมกันเรามีถ่ายทอดสดด้วย
อ่า
มันมีจัดขบวนพาเหรดมีจัดการแสดง
ครับ
แสดง
ครับมีศิลปินนักร้องมาร่วม
นะครับ โอ้นะครับจัดกันเนี่ยคือวันเสาร์
อ่า เสาร์ที่26 สิงหาคม
สิงหาที่ไหนฮะ
ที่สนามศุภชลาศัย
โอ้โหสนามใหญ่นะ
ครับ
โอ
เป็นตำนานของการกีฬาของประเทศไทยนะสนามศุภชลาศัยเนี่ย
้ อืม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  ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ครับกิจกรรมเราเริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกา
อืม
นะครับเริ่มแต่ 16 นาฬิกาจะมีการแสดงของวงดุริยางค์ของกองบัญชาการกองทัพไทย
ครับ
ในขณะที่พี่ๆที่มาร่วมงานก็ทยอยมา
ครับ
แล้วเราก็จะเริ่มมีการแข่งขันคู่แรก
อืม
ประเภทจูเนียร์ก่อน
ครับ
เริ่มที่ 17 นาฬิกา
อืม
ไปจบที่ประมาณ 19 นาฬิกา
อ๋อครับอืม
นะครับแล้วก็จะมีพิธีเปิด
อืม
ในช่วงพิธีเปิดจะเป็นไฮไลท์เหมือนที่พี่หลังบอกว่า ไอในสนามเนี่ยไม่ใช่ไฮไลท์ของเราไม่ใช่ประเด็นสำคัญเราสำคัญที่นอกสนามเพราะเป็นกิจกรรมที่เราต้องการเชิญพี่ๆได้มาเจอกันเพราะนั้นกิจกรรมรอบสนามเนี่ยจะสำคัญสำหรับเราเริ่มตั้งแต่การแสดงก่อนการแข่งขัน
อืม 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 ครับ อืม อืม
การแสดงนี่ก็ ดาราทั้งสองฟากเนี่ย
ฝั่งศิษย์เก่าศิษย์
คือ
ศิษย์เก่า
คัดศิษย์เก่า
ปัจจุบัน
คัดใช่ใช่ใช่
ศิษย์ปัจจุบันกันมาเลยนะฮะเออเออ
เอาระดับดาราในรุ่น
โอ้เออเออ
แล้วก็มีธีมการแสดงเกี่ยวกับเรื่องความรักความสามัคคีประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับอืม
อุบไว้ก่อน
อ่
ใช่
ต้องไปดูที่สนาม
า
ต้องไปดูใช่
โอ้นะครับ
ต้องไปดู แล้วก็ตามด้วยขบวนพาเหรดเหมือนที่พี่หลังว่าก็สีสันขบวน
อืมอืม
มี
พาเหรดก็อุบไว้ก่อนไปดูที่สนามเหมือนกัน
อืม อ่า
ครับ
พูดถึงการเตรียมทีมนะ ผู้เล่นของฝั่งพี่นะ
ครับ
ของพี่นัทเนี่ย ฟิกกี่คนเนี่ย
อ๋อเรากะคือจริงๆเรากำหนดว่าทีมละ30คน
ครับ
ทีมละ30คนแต่ว่าเนื่องจากมีพี่ๆต้องการมามีส่วนร่วมมาก
อืม
เราก็เลยไม่จำกัดนะพี่หลัง
ครับ
เคยลงชื่อมา40-50คนไม่ว่า
อืม อ่า
แล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันเล่นเพราะเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ตลอดเวลาครับ
ครับอืมอืมอืมอ่ะของพี่เตรียมไว้กี่คนนะ
เหมือนกันเหมือนกันฮะคือจริงๆแล้วพอลงชื่อเนี่ยทุกคนอยากมีส่วน
อืม
อยากมีส่วนร่วม
ร่วม แล้วเราก็ไม่ได้เน้นเรื่องแพ้ชนะมากแต่ขอให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมลงชื่อไว้ประมาณ60
อืม อ่า
อ่
เหมือนกัน
นี่
า
ทางฝั่งพี่เขาลง50 พี่ลง
อ่า
เรา
60
อ่า
60
พี่อะพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ณวันนี้เราจะใกล้เวลาแข่งขันแล้วเนี่ย
อ่า
พวกเราบอก 100% ครับ
แต่ของพี่นัทเท่าไหร่
ก็เอาสัก120พอ
120
คุณผู้ชมดูแล้วกันครับยังไม่ทันเริ่มเลย
อ่าฮะ
ยังข่มขนาดนี้และผมทราบข่าวมาครับว่าคุณสุประชัยเจียรวนนท์นะครับ ประธานนะกรรมการบริษัททรู คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเนี่ยท่านสั่งให้ถ่ายทอดสดเลย
ครับ
ในฐานะถ้าเป็นนักศึกษาวปอด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ปี65รุ่นเดียวกันกับผม
65 โอ้โห
ฮะครับครับ
ชมได้ทาง True Sport หมายเลข5ตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มครึ่งเลยนะพี่
ตั้งแต่5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะทั้ง 3 ทุ่มครึ่งเลย
ถึง 3 ทุ่มครึ่งใช่
โอ้โหอ้าวเดี๋ยวทีมงานเอาถ้วยมาโชว์ให้ดูหน่อยเพราะว่าผมติดใจตรงถ้วย2ใบเนี่ย
ครับ อ่า
มันใหญ่จริงๆนะ
ครับ
นะถ้วยนี้มีความพิเศษมีความหมายไงมันจะต้องส่งต่อละเพราะว่า
ใช่ใช่
พี่นางบอกว่าเป็นประเพณีเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ใช่
มันมีความพิเศษยังไงถ้วย2ใบนี้
ครับ ถ้วยสองใบเนี่ยถ้วยใบใหญ่จะเป็นถ้วยจากสภากาชาดไทย
ครับ
จะมอบให้กับทีมชนะเลิศประเภทซีเนียร์
ซีเนียร์
ประเภทซีเนียร์ส่วนถ้วยใบเล็ก ก็จะเป็นถ้วยจากท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์อันนี้ใบใหญ่ครับใบใหญ่
นี่อันนี้ใบใหญ่ใช่ไหมครับโอ้โหสวยมากเลยนะฮะโอ
ใบใหญ่ครับ
้
ใครชนะปีไหนก็จะมีการสลักไว้ที่ฐานของถ้วยว่าปีนี้ใครชนะเลิศ
อ่า อ่า
ถ้าสมมติปีนี้วปอชนะเลิศอะสมมตินะ
อ่า
<laughs>
ปีหน้าพระปกเกล้าก็ต้องพยายามหน่อยเพราะว่าจะต้องมาสลัก
พยายาม จะได้มีชื่อ
ต้องสลัก
จะต้องมีชื่อ
จะได้ใช่
เดี๋ยวเขาจะสลักซ้ำ2 ปีนี่มันจะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
อันนี้ถ้วยใบใหญ่อีกใบหนึ่งเป็นถ้วยยังไงฮะ
อีกใบหนึ่งก็เป็นของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็จะเป็นมอบให้กับทีมชนะประเภทจูเนียร์
อ่า อืมอืมอืม
ก็แสดงว่า2ทีมเนี่ยก็จะมี ผู้ชนะจะได้ถ้วย
ครับ
ของทั้งของแต่ละทีมแล้วก็จะมีการสลักชื่อไว้ทั้ง 2ถ้วยเหมือนกัน
อืม โอ้ พี่หลังผมนึกถึงภาพนะ
ครับ
ทีมที่ได้ชนะเนี่ยตอนมันชูเนี่ยนะ
มันได้อารมณ์นะ
เดี๋ยวพี่ลองซ้อมชูดิ
ครับ
โอ้
<laughs> วันนี้ไปจับมาแล้ว
ไปจับยังพี่ไปจับยัง
<laughs> ไปจับแล้วซ้อม
จับละ
พี่ชูมันต้องสุดแขนนะมันใหญ่มาก
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
มีการคุยกันนอกรอบว่าผมขอใบใหญ่นะปีนี้
ต้องได้เดี๋ยวต้องใช้ฝีมือนะครับผู้ชมคุณผู้ฟังครับนะการแข่งขันรายการนี้นะฟุตบอลประเพณีรักเมืองไทยของสองสถาบัน วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรกับสถาบันปลูกข้าวเนี่ยชมฟรีไหม
ชมฟรีครับ
ชมฟรี
เข้าไปชมได้ฟรีเลย
ใช่ชมฟรีเลย
โอ
ชมฟรี้ก็เชิญชวนทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันทั้งสองสถาบันรวมถึงผู้ที่สนใจ
อืม
จะไปชมที่สนามก็ ไปชมได้ฟรีครับแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกก็ชมการถ่ายทอดสด
อืมอืมอืม
True Vision
นะครับ ครับทรูวิชั่นทาง True Sport ช่อง
ครับ
5นะฮะอ่ะ
ครับ
พี่หลังครับ เรียนมาในหลักสูตรพี่กี่เดือนแล้ว
ผมเนี่ยเพิ่งจบหลักสูตรผมเนี่ยเพิ่งจบ
พี่ประทับใจอะไรบ้างผมถามหน่อย
ก็คือ ผมว่าตอนที่เราเข้าไปเรียนคือผมเรียนปปลหลักสูตรมันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองโดยตรงเลย
อืม อืม อ่า
ตอนแรกๆเข้าไปเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ประชาธิปไตยเป็นยังไง
อืม
นะฮะเรายังรู้ไม่ลึกซึ้งพอ
อืม
จริงๆในพระปกเกล้าเนี่ยมีประวัติศาสตร์ยาวนานเรื่องของระบบประชาธิปไตยในการพัฒนาในบ้านเรา
อืม
รวมถึงการศึกษาไปถึงต่างประเทศด้วย
อืม อืม
เรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยมันพัฒนาแบบไหน
ครับ
นะครับหลายคนเนี่ยเขาจะมีคำถามนะครับว่า ต้องการผู้นำแบบไหน
อืม
จำเป็นที่จะต้องมาจากการเลือกตั้งไหมแต่ท้ายที่สุดเนี่ยทุกคนก็จะตอบหลังจากเรียนจบ
อืม อืม
ระบบของประชาธิปไตยเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ได้คำตอบที่ดีที่สุด
อื
นะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องรอเวลา
ม อืมอืมอืม
นะครับรอเวลาเท่านั้นเอง
อืมอืมอืม
นะครับแล้วมันก็จะ ได้ผลตอบรับที่ดีในอนาคต
อืม
ก็ได้ความประทับใจอันนี้ได้เรื่องของการศึกษา
อืมอืม
แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยเราได้ความสัมพันธ์
อืม
ได้เรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
แล้วก็รวมถึงการทำ CSR ให้กับ
อืม
ชุมชนประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็อย่างงานรักเมืองไทยเนี่ย
อืม
เราก็คุยกันว่านอกจากฟุตบอลแล้ววันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะอาจจะมีกิจกรรมร่วมกัน
อืม อืม
เพื่อการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตด้วยซ้ำไปครับ
โอ้โฮครับแหมของพี่นัทนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ประทับใจภูมิใจอะไรบ้าง
<coughs> ของวปอก็ลักษณะคล้ายๆกับทางพระปกเกล้าก็คือเนื่องจากเรามาจากทุกภาคส่วน
อืม อืม
ราชการ สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกคือด้านความรู้เหมือนพี่หลังว่า
อืม
ผมเองเนี่ยเป็นทหาร
ครับ
เราก็คิดว่าเรามีความรู้ทางด้านความมั่นคงเรื่องความทหารเรื่องความเป็นทหารเนี่ย
อืม อืม
น่าจะแน่นสุดแล้ว
อา
แต่พอมาเจอกับพี่ๆที่มาจากส่วนราชการต่างๆมาจากภาคเอกชนมาจากรัฐวิสาหกิจต่างๆมาทราบมุมมอง
ครับ
ด้านความมั่นคงด้านอื่นๆ
อืม
ทำให้เรารู้ว่าไอ้ความรู้ที่เรามีเนี่ยแค่หางอึ่ง
อืม อืมอืม
เพราะว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยไอ้ที่เราว่าความมั่นคงทางการทหารมีความสำคัญแต่จริงๆแล้วความมั่นคงด้านอื่นๆเนี่ย
อืม
มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไปผมยกตัวอย่างเช่นท่านสุประชัยเนี่ยท่าน
ไม่แพ้กันอืม อื มๆๆ
CP
อืม
ความมั่นคงด้านอาหารเนี่ย
อืม
โหเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
บางท่านมาจากกระทรวงต่างประเทศบางท่านมาจาก
อืม
กระทรวงดิจิทัล
อืม
เรื่องเกี่ยวกับ IT เรื่องกับปัจจุบันเนี่ยซึ่งมันเกี่ยวกับความมั่นคงมากผมยกตัวอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นการแลกเปลี่ยนความรู้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ อืม
นะครับทำให้เรามีมุมมอง ที่กว้างขวางมากขึ้นแล้วก็เราได้รู้จักกันถ้าเกิดมันมีปัญหาใดๆที่เราในขณะเราทำงานเราก็สามารถที่จะปรึกษาหารือยกหูหากันเพื่อบูรณาการในการแก้ไขปัญหาร่วมกันไม่ใช่การทำเฉพาะหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอันนี้คือเรื่องสำคัญที่วปอหรือพระปกเกล้าเช่นเดียวกันเอาทุกคนภาคส่วน
อืม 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 อืมอืม อืม อืม อืม
มาร่วมกันนะครับ
อืม
และอย่างที่สองที่สำคัญคือ การได้รู้จักกันได้มีความ เป็นรุ่น
อืม
ความเป็นเพื่อน
อืม
ความสามัคคีได้มีกิจกรรมร่วมกันทำให้เรารู้ใจกัน
ครับ อืม
แล้วก็นำไปสู่อนาคตที่เราจะร่วมมือกันทำต่อไปนอกจากพวกเราเองแล้วเหมือนที่เราจัดฟุตบอลเนี่ยเราก็ข้ามมาสู่อีกสถาบันหนึ่ง
อืม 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 อืม
การแพร่กระจายไปในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็น network เครือข่ายที่สำคัญมากครับครับ
เหมือน network นะเครือข่ายอืมอืม อืมโอ้โหนะครับนี่นะนี่คือความรู้สึกของทั้งสองท่านทั้งสองสถาบันที่พูดถึงประเทศของเราครับวันนี้เนี่ยครับรายการการแข่งขันฟุตบอลประเพณีรักเมืองไทยเนี่ยชื่อเนี่ยตรงกับรายการของเราเลยนะคำว่ารักเมืองไทย
ใช่ครับ
พี่นัดเล่าที่มาของชื่อให้ผมฟังหน่อยดิฮะ
ครับ ชื่อรักเมืองไทยเนี่ยจริงๆเนี่ยเกิดจากการไปนั่งคุยกันเนี่ย4 คน 4 ท่านนะฮะ
อืม
เราคิดว่าเรา ควรจะมี รายการฟุตบอลประเพณี
อืม
วปอ สถาบันพระปกเกล้า จะชื่อนี้เลยไหมเหมือนกับฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
อืม
กินไปกินมาคุยกันไปคุยกันมา
อืม
เราคิดว่าน่าจะมีชื่อเฉพาะที่ มันไม่ใช่สถาบันกับสถาบันมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น
อืม อืม
เราก็เลย นึกถึงคำว่ารักเมืองไทยเพราะว่า
อืม
เรารักตัวเองเรารักครอบครัวเรารัก
อืม
สังคมรักอะไรก็แล้วแต่แต่สำคัญเราต้องไม่ลืมรักเมืองไทย
อืม ประเทศอืม
ประเทศไทยของเราซึ่งพวกเราเนี่ยเป็น
อืมอืม
พูดไปก็คือเป็นระดับผู้นำ
ครับ
ในประเทศ
ครับ
ถ้าระดับผู้นำในประเทศมีความรัก
อืม
ในเมืองไทย
ครับ
ประเทศไทยเราไปรอดและอยู่ได้ครับก็เลย
โอ้จากสี่ท่านนะ
ชื่อ
อืมอืม
มาเป็นรักเมืองไทย
โอ้โหนะครับพี่หลังครับ
ครับ ครับ
ภูมิใจกับชื่อนี้ไหมฮะ
ชอบมากครับ
อืม
ชอบมากคือมันสื่อไปในถึงที่ว่าทุกอย่างเราทำเพื่อประเทศชาติ
อืม
มันเหมือนเราสร้างสังคมร่วมกัน
อืม
นะครับและโดยในยุคนี้มันก็มีเรื่องความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับเราก็มองว่ากีฬาเนี่ยแหละจะเป็นตัวเชื่อมที่จะทำให้เรามีความรักสามัคคี
อืม อืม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 
นะครับ ก็ใช้เวลาที่จะพัฒนาสร้างความสัมพันธ์กัน
อืมอืม
แล้วก็อย่างที่บอกก็คือรักเมืองไทยเนี่ยวันนี้มีฟุตบอลอนาคตก็จะมีโปรเจกต์อื่นต่อไปด้วย
อืม อ
ครับ
ืมนะครับนี่คือภาพของความรู้สึกนะครับของสองท่านต่างที่มาต่างสถาบันแต่รวมเป็นหนึ่งเดียวก็คือประเทศชาติ
ครับ ครับ
รักเมืองไทยนะครับวันนี้พี่หลังครับอยากจะฝากอะไรถึงคนไทยยังไม่พูดถึงเชิญชวนนะฮะเอาฝากถึงเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองณปัจจุบันนี้อยากจะฝากอะไรให้คนไทยได้มีข้อคิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของประเทศบ้างครับ
ครับ ครับก็ผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมารวมพลังนะครับ บ้านเราเนี่ยประเทศไทย ผมเองได้มีโอกาสได้ไปดูงานต่างประเทศแล้วก็เห็นความล้มเหลว
อืม ครับ
ของประเทศบางประเทศ
อืม
ที่เกิดจากต่างชาติเนี่ย
อืม
ชาวยุโรป
อืม
เข้าไปอย่างล่าสุดผมไปที่อเมริกาใต้
อืม
ซึ่งเป็นเมืองขึ้นสเปนนะครับเขาก็บอกถึงความล้มเหลวของประเทศเกิดจาก
อืม อืม อืม
ประชาชนเป็นหลัก
อืม
นะครับถ้าพวกเราไม่รวมพลังกัน
อืม
มัวแต่ขัดแย้งกัน
อืม
ปัญหามันก็จะเกิดช่องว่างที่ทำให้
อืม
ต่างชาติเนี่ยเข้ามากุมอำนาจแล้วก็ยึดครองได้
อืม อืม อืม
ผมว่ามันเป็นอะไรที่พวกเราถึงเวลาที่จะต้องมารวมพลังกันนะครับ
ครับ อืม
ทุกภาคส่วน
อืม
นะครับไม่ใช่ของ พระปกเกล้าหรือวปอ
อืม
ก็อาจจะทุกๆท่านที่จะต้องหันมาร่วมมือกันช่วยกันพัฒนาประเทศชาติครับ
ครับ ครับ อืม ครับขอบคุณมากครับที่สะกิดให้คนไทยได้คิดนะฮะ
ครับ
พี่ณัฐครับ
ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงสถานการณ์บ้านเมืองขนาดนี้ครับ
ครับ ก็ เหมือนที่ผมบอกไปคือคำว่ารักเมืองไทยเนี่ยเป็นชื่อที่ ทุกคน เห็นพ้องกันนะครับ
ครับ
ความรักเนี่ย ถ้าเรามีความรักอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราสามารถที่จะทุ่มเท
อืม
แล้วก็เสียสละให้ได้
ครับ
เรารักตัวเองเราก็ต้องดูแลตัวเองเรารักครอบครัวเราเราก็ดูแลครอบครัวเราเสียสละเพื่อครอบครัวเรา
อืม ครับ
ในขณะเดียวกันสำคัญที่สุดคือรักเมืองไทยถ้าเรารักเมืองไทยแล้วเนี่ย
อืม
ผลประโยชน์ส่วนตัวบางอย่าง
อืม
ผลประโยชน์ส่วนกลุ่มบางอย่าง
อืม
หรืออะไรที่ มันทำให้เกิดผลกระทบต่อชาติบ้านเมืองหรือประเทศไทยเราถ้าเรารักเมืองไทยแล้วเนี่ยเราก็สามารถเสียสละให้ได้เพราะนั้นขอแค่นี้
โอ้ ครับ
ขอให้ทุกคนได้รักเมืองไทยแล้วเสียสละเพื่อบ้านเมืองเรา
ครับ โอ้โห
นิดๆหน่อยๆประเทศไทยเราเดินได้ครับ
ครับ โอ้โหขอบคุณทั้งสองท่านกับประโยคคมๆที่สะกิดให้คนไทยได้คิด
ครับครับ
ครับ
ถึงประเทศของเราครับ
ครับ
ครับ
ครับผู้ชมครับผมเน้นย้ำอีกทีครับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีรักเมืองไทยครั้งแรกเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของพี่ๆ2สถาบันสถาบันพระปกเกล้าและวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนั้นจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคมนี้นะครับที่สนามศุภชลาศัยชมฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีไฮไลท์ต่างๆมากมายว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลการเดินขบวนพาเหรดการแสดงแต่ถ้าไม่สะดวกสามารถชมผ่านถ่ายทอดสดทาง True Sport ช่องที่ 5 ได้ครับ เวลาสุดท้ายแล้วครับ นัทครับฝากถึง คนที่จะไปเชียร์ทีมพี่หน่อยฮะ
<laughs> ครับก็ ฝากถึงพี่ๆทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของวปอทุกรุ่นทุกท่านนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆได้ไปร่วมกิจกรรมของเรานะครับกิจกรรมของเราไปร่วมให้กำลังใจนอกจากจะเป็นน้องๆวปอหรือพี่ๆวปอที่มาร่วมแข่งขันแล้วเราไปให้กำลังใจกิจกรรมต่างๆที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วก็ไปร่วม พูดคุยหารือพบปะกับพี่ๆของสถาบันพระปกเกล้าเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่เราตั้งไว้คือเราทำกิจกรรมนี้มาเพื่อพี่ๆวปอกับพระปกเกล้าได้เจอกันแล้วได้ นำไปสู่การสานสัมพันธ์สู่การพัฒนาบ้านเมืองต่อไปเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านครับ
ครับพี่รังครับเชิญเลยครับจะเชียร์ทีมพี่ยังไงเชิญนะ
ครับก็ถือโอกาสในครั้งนี้เนี่ยเชิญพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆในทุกหลักสูตรนะครับศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าของสถาบันพระปกเกล้าทุกท่านนะครับมาร่วมให้เป็นกำลังใจ นะครับจะอยู่ที่บ้านหรือว่าจะมาที่สนามนะครับเพื่อให้กำลังใจกับทีมนักฟุตบอลรวมถึงกองเชียร์การแสดงต่างๆนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับวันที่ 26 นะครับเราพบกันในเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยนะครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
เสียดาย
ครับ
ครับ
เหลือเกินเวลาหมดแล้วครับนะฮะขอเป็นกำลังใจให้พี่ทั้งสองทีมนะครับนะ สู้กันสมศักดิ์ศรี <laughs> แต่ทีมกันก็คือการรักประเทศชาติ
ถูกต้อง
ครับ
นะครับ
ครับ
วันนี้ครับคือเรื่องราวดีๆที่ผมนำมาฝากสัปดาห์นี้ฟุตบอลประเพณีรักเมืองไทยครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสถาบันทั้งสองสถาบันครับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรและสถาบันพระปกเกล้าครับฝากไว้ด้วยครับถ้าคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการรักเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทาง True Vision ช่อง 784 และอีกหลายแพลตฟอร์มครับวันนี้ผมแขกรับเชิญลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ